เบาๆ
นั่นเต๋าใช่ไหมน่ะ
เบาๆอืม
เบาๆ
โอ้ลิเกเขาไม่เอากันถึงตาย
มึงจะโผงผางทำไมเนี่ย
โอ้
เรวดีอยู่นู่น
เอาไงดี
เก็บไว้ได้ก๋วยเตี๋ยวเสียวได้
สายเดียว
น้องเอสเขาเหมาไปหมดแล้ว
สั่งทั้งคืนทีละสองชุด
โอ้โห
บอกหัวหน้านอนไหนวันนี้มาคนเดียว <laughs> นี่
แต่ไปพูดเลย
ไปจับเรวดีก่อน
ไปที่
เงียบๆดูสัญญาณ
เงียบเงียบ เงียบเงียบ ไม่แม่เงียบเงียบ
คนขำ
ถ้าทำมือแบบนี้คือเดินไปได้เลย
เดินได้
แต่ถ้าทำแบบนี้ให้หยุดทันที และอย่าส่งเสียงดัง
แต่เหมือนขาจะเดินไม่ได้
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไร
นี่ไปตรวจพร้อมกับเบลเลย
สำออยจริงๆนะมึงเนี่ย
หายฉับพลันนะกูอะ
นี่ มึงเป่าดังนะ มึงจะกูไหว้มึงไหม มึงเป่าแค่พอดีพอดีดิอย่าดังมากเดี๋ยวเขาได้ยิน
เป่าแบบไม่ต้องใช้ลมอ่ะ
แล้วมันจะเป่ายังไงวะพอดีพอดี ว่าเป่าเต็มเมื่อ แล้วแต่พี่จะเป่าเลย
นึกว่า
เสียงเหมือนเด็กอยากได้ของเล่น
นึกว่าเอาเป็ดมาเป่า
ไปไปไป
งู
ตรงไหน เฮ้ย
เหยียบแม่ง
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
งูฉกขาทำไมวะเนี่ย ใช่งูหรือเปล่า
ว้า ไอเห่าวะ
ออกไปไกลๆพยาฉกมันเยอะ
นี่ เฮ้ยจงอางเปล่ามันขดอยู่อย่างนั้นน่ะ
ดำๆนะ
ไม่ทันมองเลยเนี่ย
หวงไข่มันเปล่า ดูดิ แหวกแหวกแหวกหญ้าแหวกหญ้าแหวก แหวกหญ้าไป
ยังไง
ใจเย็น
ใช่งูเปล่า คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้นะ
จับงูแล้วออก
เป็นไง
ไม่แน่ใจ
มาได้
อีกรอบ
อะไรอ่ะ
งูอะไรนิ้วติดพื้นเลย
งู
ขี้
เอาทิ้งไป
แล้ว
ไม่ได้ โอ้โห
นี่ตัก
โอ้ยเอามือจับด้วย
อะไรเฮ้ย
ทำไม
อิ่มเลยเอสคนนี้
เอาแล้วมึงใช้อะไรจับ
มือ
มึงไปล้างเลย
ก๊อกก๊อก
จินตนาการนะไปไปไป เบาเบา
หิวน้ำจังเลย
เฮ้ย
หม้อ
อะไร
หม้อ
หมอบ
ไม่หมอบหรอกหม้อ
หมอบ
นี่อย่างนี้นี่ให้หมอบ
หม้อ
หม้อตรงไหนเราไม่มีแล้ว
ไม่ก็แถวบ้านกูอย่างเงี้ยเรียกหม้อ
น่าเกลียดมีชื่อแบบน่ารักไหม
หมกหก
ก็เรียกหม้อ
หม้อ
ไป
หันไปแล้ว
โดโด
โด
อืม
ยืมโดขึ้นยืมหัวโด
โอ๊ย
เอาไป
โอ้โห
ขี้กัด
อะไร
ขี้กัด
งูงู
งู
โอ๊ย เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดีขึ้นนะพอแล้วพอแล้วมานี่
โอ้ย
ไม่ทันมองอะ ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไก่
มึงเกินไปทำไมทำไมมึงไม่บวนที
เฮ้ยออกมาสิ
ทิ้งบวนไป
นี่
บวน
เพื่อนพี่ดู
บวน
ยุ้ยช่วยพี่ด้วย
เขาไปแล้วที่พ่อ
ไปแล้วเหรอ ขับรถดีๆนะ
โอ้ยยุ้ย
พรุ่งนี้เจอกัน
ไม่ตายแล้ว
อะไรหายแล้ว
ไปเร็ว เบาๆไอ้กบเฮ้ย
อะไร
อะไรเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหมัดแน่น
อะไรเนี่ย
ว้าย อาโจรพิษ อุ้ยอาโจรพิษ
เออดูดพิษ
ว้าย
ดูดได้ไหม
อาโจรพิษเจ้าทำเพื่อนข้า ข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า
ของใครก็ไม่รู้ยืมก่อนก็แล้วกัน มันขึ้นไงวะเนี่ย
ใส่กระโปรงคอมมอไซค์ด้วย
มอไซค์ เดี๋ยว ครับ คุณครับขอเป็นแบบ แมน
แมน
แมนไม่เอาเงี้ยน ไม่ได้
งั้น
ครับ
แมน
เครื่องใหญ่
ได้ไหมได้ไหม
ได้
แมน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 
มาตรฐานลิเกไทย นางเอกขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ยังอีก
เสียงรถดังแปลกมั้ย
ดังไง
เงี้ยน เครื่องเล็ก
งั้น
ยังไม่ไปตามพี่เรวดีอีก
รอแป๊บดิกำลังทะเลาะกันเรื่องเสียงมอเตอร์ไซค์ เขาขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเด้อ
ขับอะไรวะ
ไงดีอะ
อ๋อ ไม่น่าจะมีคนทักหรอก
จะขับนานจัง เครื่องไม่ไหวแล้วเสียแก ขับนานใช่ไหม
มันไม่ตามไปอีก
เกิดอะไรขึ้นกับลิเกคณะเรา หายขับเรือขับรถลงลิเก
ขับอะไรอ่ะ
ขับเสมหะ ถุย
เฮ้ยมึงว่าเขาจะขับเสภาป่ะวะ ไม่หรอกมั้ง
อะ
ไม่นะไม่วันนี้ไม่ขับเสภามั้ง
ไม่รู้เขา
เรวดี
เฮ้ย
เรวดี
เฮ้ย
เรวดี
ขับอะไร
ขับอะไร
ขับร้อง รอด้วยเรวดี
อ้าว